กฎแห่งกรรมเรื่องต่อไป สิ่งหนึ่งในน้ำใจโจร เมื่อก่อนสงครามโลกครั้งที่สองเล็กน้อย มีเหตุการณ์อย่างหนึ่งได้เกิดขึ้นกับข้าพเจ้าอย่างไม่รู้จักลืมเลย ข้าพเจ้ายังจำได้ดีในวันนั้น เราได้นัดเพื่อนฝูงเพื่อที่จะไปเที่ยวจังหวัดลพบุรี รวมด้วยกันทั้งข้าพเจ้าเป็น3 คน ข้าพเจ้าได้จดหมายไปนัดเพื่อนฝูงทางจังหวัดลพบุรีว่า เราจะขึ้นไปเที่ยวโดยกำหนดวันแน่นอน เวลานั้นทางสายนี้เปิดขึ้นใหม่ๆ เป็นทางที่ยาวที่สุดเพียงสายเดียวคือกรุงเทพลพบุรี ครั้นพอถึงกำหนดเวลาที่จะเดินทางไปจริงๆเข้า เพื่อนทั้งสองที่ได้นัดไว้ก็เผอิญติดธุระสำคัญไปด้วยไม่ได้ ไม่มีทางจะแก้ไขอย่างไรได้ นอกจากจะเลือกเอาว่าจะไปหรือไม่ไป ถ้าไปก็จะต้องไปคนเดียว แต่ถ้าไม่ไปเพื่อนทางลพบุรีก็จะประณามได้ว่าเป็นคนเล่นตลก ตกลงเลือกเอาว่าไปคนเดียวดีกว่า ไม่อยากให้เสียคำพูด เพราะจะไปนัดเพื่อนคนอื่น ก็จะไม่มีเวลาเพียงพอ จึงได้ขับรถออกจากกรุงเทพ ไปคนเดียวแต่เช้ามืด โดยรู้สึกไม่สนุกและเงียบเหงา แต่ก็เพื่อรักษาคำพูด เวลานั้นระยะทางจากกรุงเทพถึงลพบุรี ทางไม่ค่อยจะสะดวกนัก บางแห่งถนนก็ไม่ค่อยจะเรียบร้อย แต่ข้าพเจ้าก็ได้ขับรถไปถึงลพบุรีโดยเรียบร้อยก่อนเวลาเพลได้รับการต้อนรับจากเพื่อนผู้มีใจอารีทางลพบุรีเป็นที่พอใจที่สุด มีการพาไปชมสวนสัตว์ ชมสถานที่ต่างๆที่เกี่ยวกับประวัติศาสตร์ พอบ่ายประมาณ 15 นาฬิกา เพื่อนก็เตือนให้กลับ เพราะระยะทางระหว่างเขาแถวพระพุทธบาทมีช้างป่าโทนตัวหนึ่ง กำลังอาละวาดในย่านนั้น ก่อนกลับข้าพเจ้าก็ถือโอกาสไปเยี่ยมร้านขายของที่เคยติดต่อการค้า มีร้านหนึ่งเจ้าของผู้จัดการจะขอชำระหนี้สินที่ค้างมาด้วย ซึ่งข้าพเจ้าเองก็มิได้นึกมิได้ฝันว่าจะได้เงินรายนี้ เพราะเพิ่งจะได้ส่งสินค้าไปยังไม่ทันถึงกำหนดจ่ายเงิน จึงจำเป็นต้องรับเงินจำนวนมากนี้ ซึ่งเป็นธนบัตรปลีกย่อยจำนวนมาก ต้องใช้กระดาษหนังสือพิมพ์ห่อ ซึ่งเมื่อห่อเข้าก็มีขนาดห่อไม่เล็กน้อย ข้าพเจ้าก็วางทิ้งไว้บนเบาะหลังรถเพื่อมิให้ใครสงสัยว่ามันเป็นธนบัตรอันมีค่า เวลาผ่าน 15 นาฬิกาไปเล็กน้อยข้าพเจ้าก็ได้ลาเพื่อนผู้อารี และผู้ที่เคยติดต่อการค้าเพื่อกลับกรุงเทพ ไม่อยากให้ค่ำในระหว่างระยะทางเขตตำบลพระพุทธบาท ด้วยเกรงจะพบกับช้างโทนเข้า ข้าพเจ้าก็มีปืนพกออโตเมติกขนาด 9 มิลลิเมตรกระบอกหนึ่งไปด้วย รู้สึกว่าอุ่นใจเพียงเล็กน้อยเท่านั้น เพราะหากพบกันกับพ่อช้างโทนตัวนั้นเข้าปืนก็ไม่มีความหมายอะไรเลย นอกจากจะยิงขู่ขึ้นฟ้าให้มันหนีไปเท่านั้น ถนนระยะนี้ไปก็ไม่ค่อยสะดวกนัก ฉะนั้นกว่าจะถึงสระบุรีก็ประมาณ 17 นาฬิกา แล้วข้าพเจ้าก็จึงได้หยุดพักเติมน้ำมัน และที่ตลาดสระบุรี รู้สึกโล่งใจที่ได้ผ่านดงช้างโทนตัวนั้นมาได้ ต่อจากนั้นก็หาอาหารรับประทานที่ร้านแห่งหนึ่งในตลาด เผอิญข้าพเจ้าได้พบผู้ชายคนหนึ่งแต่งตัวเป็นชาวชนบท เดินเข้ามาหาในร้านอาหารถามข้าพเจ้าว่า คุณครับคุณจะไปทางไหนครับ ข้าพเจ้าตอบว่าจะกลับกรุงเทพ แกก็บอกอีกว่าแม่ผมอยากจะขอโดยสารไปด้วยสักคนเพราะมันเย็นมากแล้วไม่มีรถจะไปอีกผมมีความจำเป็นจะต้องรีบกลับบ้านจริงๆครับคุณนึกว่ากรุณาผมเอาบุญเถิดนะครับ ตกลงจ้ะพะลุง ยินดีที่จะเป็นเพื่อนคุยกันผมก็มาคนเดียวเท่านั้นขอเชิญรับประทานอาหารด้วยกันนะเสร็จแล้วก็จะได้รีบออกเดินทางเลย ครั้งแรกแกจะไม่ยอมที่จะรับประทานอาหารร่วมกับข้าพเจ้า แต่ภายหลังเสียอ้อนวอนข้าพเจ้าไม่ได้ แกก็เลยรับประทานอาหารด้วย นอกจากอาหารแล้วข้าพเจ้าก็ได้สั่งสุรามาให้แกเป็นพิเศษ ส่วนข้าพเจ้านั้นไม่ดื่มสุราและสังเกตดูแกออกจะระมัดระวังตัวสักหน่อย สุราที่สั่งมาแกก็ไม่ค่อยจะรับประทานนัก ทั้งนี้แกอาจจะเกรงใจข้าพเจ้าก็เป็นได้ สำหรับจิตใจข้าพเจ้านั้นก็ไม่เคยนึกรังเกียจอย่างไร เมื่อเรารับประทานอาหารเสร็จเรียบร้อยแล้วข้าพเจ้าก็ชำระค่าอาหารเสร็จ ก็ชวนแกขึ้นรถ แกรีบขนสิ่งของของแกมีฉลอมหนึ่งใบ กรุด้วยใบตองสดมิดชิดเข้าใจว่าจะเป็นผลไม้ มีห่อกระดาษอีกหนึ่งห่อและถุงผ้าใบอีกหนึ่งถุง คงเป็นเครื่องใช้ดูแกเกรงใจข้าพเจ้ามาก ข้าพเจ้าให้แกนั่งข้างหน้าด้วยกัน เพื่อเราจะได้คุยกันถึงดินฟ้าอากาศเห็นว่าแกมีความรู้รอบตัวไม่แพ้คนในกรุง การคุยกันในวันนั้นทำให้รู้สึกสนิทสนมกันมากขึ้น ตอนหนึ่งแกก็เอ่ยขึ้นว่าแม่ผมรู้สึกชอบนิสัยคุณจัง คุณไม่เหมือนกับชาวกรุงบางคนบางคนก็ถือตัวเอามาก นี่ผมไม่ได้ยกยอคุณนะเพราะคุณก็เลี้ยงอาหารผม หรือให้ผมได้นั่งรถโดยสารมาด้วยนี่ผมพูดถึงความรู้สึกในจิตใจของชาวบ้านนอกทั่วไปนะครับ ผมพูดตามความจริงใจไม่เคยยกยอใคร คุณไม่เหยียดหยามใครประเดี๋ยวผมก็จะถึงที่ที่ผมลงแล้วจะพบกันอีกหรือไม่ก็ไม่ทราบ หรือเราจะไม่ได้พบกันตลอดชีวิตก็เพราะเราเดินกันคนละทาง ข้าพเจ้ารู้สึกชอบใจในคำพูดของแกมากก็จึงบอกแกว่า ไม่จริงหรอกพ่อลุงโลกมันกลม เราอาจจะพบกันอีกก็ได้ถ้าพ่อลุงพบผมในถนนสายนี้หรือสายไหนก็ตามหากผมไม่เห็นไม่ทันได้ทักก็ขอให้ตะโกนเรียกผมเลย และหวังว่าคราวหน้าคงมีโอกาสได้นั่งคุยกันอย่างนี้อีกนะครับ แกถอนหายใจยาวแล้วก็พูดขึ้นเสียงเศร้าๆว่า คนเรามันอนิจจังไม่เที่ยงนะคุณ ข้าพเจ้าก็เสริมว่าจริงครับพ่อลุง คนเรามันอนิจจังไม่เที่ยงแต่ว่าถ้ามีลมหายใจตราบใด เราก็ย่อมที่จะมีความหวังตราบนั้น เมื่อออกจากสระบุรีนั้นเป็นเวลา 17 นาฬิกากว่าแล้ว ฉะนั้น ในระหว่างทางจึงค่อยๆค่ำมืดลงทุกที เมื่อข้าพเจ้าเข้าเขตจังหวัดอยุธยา เราก็ต้องใช้ไฟหน้าอย่างแรงมองเห็นสิ่งที่ทอดขวางถนนอยู่ ข้าพเจ้าก็ต้องชะลอรถจนไปใกล้จึงมองเห็นว่า สิ่งที่ขวางถนนนั้นคือต้นกล้วยขนาดใหญ่พอดู ขนาดที่รถไม่อาจวิ่งข้ามไปได้ ทันใดนั้น ก็ได้มีชายฉกรรจ์ซึ่งแอบอยู่ข้างทาง วิ่งขึ้นมาบนถนนในมือมีอาวุธปืนบ้าง บางคนก็มีมีดบางคนก็มีตะพดล้อมหน้าล้อมหลังประมาณดูคงไม่ต่ำกว่า 5-6 คน และข้างหน้ารถก็ยังมีข้าพเจ้า ไม่นึกไม่ฝันว่ามันจะเกิดเรื่องเช่นนี้โดยกะทันหัน ยังตัดสินใจอะไรไม่ถูกเสียงเพื่อนร่วมทางกระซิบว่า ไม่ต้องกลัวคุณเฉยๆไว้ผมจะจัดการกับมันเอง ทันใดนั้นแกก็ร้องตวาด ออกไปว่า เฮ้ยไอ้พวกนี้หยุด ฉับพลันนั้นพวกเหล่าร้ายก็หยุดชะงัก พ่อลุงก็เปิดประตูรถออกไปอย่างไม่สะทกสะท้าน จากแสงไฟหน้ารถและไฟฉายในมือของเหล่าร้าย ทำให้เห็นหน้าพอจะจำกันได้ เหตุการณ์ก็เปลี่ยนแปลงไปอย่างไม่นึกไม่ฝันว่าจะเกิดขึ้น คือพวกเหล่าร้ายนั้นเห็นหน้าชายคนที่ลงจากรถข้าพเจ้าต่างก็ตะลึงและก็ร้องออกมาด้วยคำเดียวว่าพี่ เสียงพ่อลุงผู้นั้นพูดว่าเออกูเองพวกเองจะทำอะไรคุณแกไม่ได้จะแตะต้องอะไรไม่ได้ทั้งนั้นยกที่กีดขวางทางออกคุณท่านมีบุญคุณกับกูมากข้าก็ได้กินข้าวกับท่านได้อาศัยรถของท่านอ้าวเฮ้ยช่วยกันยกของให้ข้าด้วย แกพูดขาดคำสมุนสองคนก็เปิดประตูรถขึ้นมายกของอันเป็นสมบัติของสหายร่วมเดินทางของข้าพเจ้า ซึ่งข้าพเจ้าไม่ได้เหลียวไปดูว่าพวกนั้นมันทำอะไรบ้าง ข้าพเจ้าไม่สนใจนึกแต่ว่าเมื่อไหร่จะพ้นจากที่นี่ไปได้ ยิ่งไปเร็วที่สุดก็ยิ่งดีเสียงของสมุนรายงานลูกพี่ว่าของหมดแล้วพี่ทันใดนั้นพ่อลุงซึ่งพวกเราร้ายเรียกว่าพี่ก็เดินตรงมายังข้าพเจ้าพูดอย่างสุภาพว่า ขอโทษด้วยนะที่ทำให้คุณตกใจ และก็ขอขอบคุณมากที่ได้เลี้ยงอาหารและให้โดยสารรถมาด้วยขอให้คุณไปด้วยความปลอดภัยเถิดผมขอลาที่ตรงนี้ก็แล้วกัน ข้าพเจ้าโล่งใจถนัดพลางกล่าวขอบใจอำลาแกเข้าเกียร์หนึ่งเร่งเครื่องยนต์แต่แล้วก็ได้ยินเสียงตะโกนอีกคุณครับหยุดก่อนพอข้าพเจ้าห้ามล้อหยุด ในใจนึกว่ามันเรื่องอะไรกันอีกเมื่อไหร่จะไปพ้นจากแดนนรกนี้เสียที ทันใดนั้นพ่อลุงก็เดินถือห่อกระดาษหนังสือพิมพ์พลางส่งให้ข้าพเจ้าแล้วพูดว่า ไอเด็กมันไม่รู้มันขนของของคุณลงไปด้วยผมก็ต้องขอโทษเอาละขอให้คุณเดินทางโดยปลอดภัยเถอะครับ ข้าพเจ้ากล่าวขอบใจแกแล้วก็เอาห่อธนบัตรคืนมา มองดูห่อนั้นเวลานี้อยู่ในสภาพไม่สู้จะเรียบร้อยเพราะกระดาษมีรอยขาดออกบางตอนทำให้มองก็รู้ว่าเป็นธนบัตรมีสีเขียวๆแดงๆแลบออกมา ข้าพเจ้าไม่ได้พิจารณาอะไรอีกเมื่อรับจากมือของแกก็โยนลงเบาะข้างหลังทำให้กระดาษขาด เชือกที่ผูกไว้ก็ไม่สามารถคุมให้เป็นระเบียบได้ ธนบัตรเหล่านั้นก็แตกกระจายอยู่บนเบาะข้างหลังรถ ข้าพเจ้าไม่ได้เอาใจใส่ว่ามันจะอยู่ในสภาพอย่างไร เร่งเข้าเกียร์เหยียบน้ำมันวิ่งเข้ากรุงเทพทิ้งพวกสมุนและชายคนนั้นไว้เบื้องหลังในความมืด ภายหลังเมื่อถึงบ้านแล้วก็ปรากฏว่าเงินจำนวนนั้นไม่ขาดหายไปแม้แต่บาทเดียว ตราบกระทั่งทุกวันนี้เมื่อนึกถึงเรื่องนี้ข้าพเจ้าก็หัวใจสั่น สั่นไปด้วยสาเหตุสองประการคือหวาดเสียวต่อภัยอันตราย แต่ที่มันฝังลึกลงไปในความรู้สึกของข้าพเจ้านั้นก็คือ คุณธรรมอันสูงส่งของชายผู้รับสมญาว่าพี่ของหมู่โจรนั้น เพียงข้าวหนึ่งมื้อกับโดยสารรถแกก็ตอบแทนข้าพเจ้าด้วยความกตัญญูกตเวทีอันเป็นคุณธรรมสูงล้ำกว่าสิ่งทั้งหลาย และสิ่งนี้ท่านคิดหรือว่าจะเป็นของหาง่ายในน้ำใจคน อย่าว่าแต่ฝูงโจรเลย แม้ที่เรียกว่าผู้เจริญแล้ว ด้วยการศึกษาอย่างปัจจุบันนี้ กฎแห่งกรรมเรื่องสิ่งหนึ่งในน้ำใจโจรก็จบลงเพียงเท่านี้ แม้เป็นโจรใจบาปคนสาปแช่ง แต่ไม่แล้งน้ำใจไร้เหตุผล ยามคับขันเดินทางไกลได้พบคน จิตกุศลให้โดยสารยวดยานมา ผลความดีอันนี้ชี้ให้เห็น โจรยังเว้นไม่ทำร้ายและปล้นฆ่า ได้พบคนจิตใจงามเกิดศรัทธา อารักขาเดินทางรอดปลอดอันตรายจากทอเลียงพิบูลย์